พ่อ ทิ้งขยะ
ฮะ
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ นั่น
พ่อไม่ดีเลย
ใช่ไม่ดีเลย YaiMai กินขนมและทิ้งเปลือกขนมตรงนั้นไม่ดีเลย
แล้วมันอยู่ในจะต้องทำอะไรอ่ะ
อะไรขอดูหน่อย
เจ๊ตื้อ
ทิชชู่ทิ้งตรงไหนคะ ถังสีอะไรสีอะไร ถูกต้องมัน สีเทาเพราะมันเป็นขยะทั่วไป
อะไรอ่ะ
ผักไงลูกมะเขือยาว
ผักอยู่ในรีไซเคิลเพราะว่าสามารถเอามากลับมากินได้เอามากลับมากินได้
อิว
ใยไหมชวนเล่น เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะไป
ทะเล
เย้ ไปเลย
Let's go
เราจะไม่ไปซื้อขนม
ถึงแล้ว
ว้าวเล่น
ขนมปังกรอบสีชมพูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โอ
อยากกินอ่ะ
มาถึงทะเลแล้วค่ะ เย้
นี่เลยเหรอ
ใช่ ตรงนั้นน่ะเป็นสนามบินนะคะ นี่คือหาดในยางนะคะ แล้วเขาจะอยู่ติดตรงนั้นซึ่งเป็นสนามบินภูเก็ตนะคะ ตรงนั้นน่ะ
ไปเลยไปตรงนั้นเพื่อไปประเทศญี่ปุ่น
ไปญี่ปุ่น <laughs> ได้เดี๋ยวแม่จะพาไป อ้าวข้ากับยายหม่อนอยู่นู่นเองเหรอ นักท่องเที่ยวเต็มเลยอ่ะ อันนี้เม็ดเม็ดเหรอ อันนี้คือหลุมของปูลมนะคะ เนี่ย หลุมของ
ปูลมมันเกิดมาแล้ว
รูของ
ยากัดจุดนะ
โอ้โห
น้ำมันตื้น
โอ้
มันเป็นคลื่นล่องลอย เฮ้ยเจออะไรบ้าง
สาหร่ายสีแดง
สลาย
กินได้ปะเนี่ย
ไม่ได้
โอ้โห สาหร่ายแดงเยอะมากเลยนะคะทุกคน
เป็นก้อนพวกนี้มีก้อนเต็มไปหมดเลย
เออ มันเป็นก้อนดินอะเนาะ โอ้โห น้ำใสแจ๋วเลยอะเฮ้ย เจอปะการัง โอ้โห เหมือนดอกไม้ทะเลเลย มันลอยขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่
ปลาเยอะมาก
ว้าว
วู้ ฮู้ เอ้ย มันคือสาหร่ายนะคะ
เล่นกันต่อ
เล่นกันเถอะ อ้าว ขึ้นมาแล้วเหรอคะ
ถ้าหนูเหนื่อยแล้วขอพักกินขนมได้ไหม
ได้ค่ะ แบ่งกับน้องนะคะ
คือมดกัดแล้ว
อ๋อ มดกัดมาแม่ดูให้มาลูกมา
แม่
มดกัดใช่ไหมคะ
ถือด้วยถือ
พ่อ ทิ้งขยะ
ฮะ
ทิ้งขยะ
ทิ้งขยะ นั่น
พ่อไปสิเลย
ใช่ไม่ดีเลย YaiMai กินขนมและทิ้งเปลือกขนมตรงนั้นไม่ดีเลย
แล้วมันอยู่ในก็ต้องทำอะไรอ่ะ
ก็เรามีถังขยะไงเราต้องทิ้งที่ขยะถังขยะ
แต่ว่าชายหาดก็สกปรกอยู่แล้วดิ
รู้ไหมว่าทำไมชายหาดถึงสกปรกเพราะมีคนมักง่ายทิ้งขยะแบบนี้ไงถ้าทิ้งคนละชิ้น2ชิ้น3ชิ้นหรือกินแล้วทิ้งอย่างแบบนี้นั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้ชายหาดชายทะเล สกปรก ฉะนั้นไม่ควรทำเอาล่ะลูกต้องรับผิดชอบสิ่งที่ลูกทิ้งไปเก็บมาทิ้งถังขยะให้เรียบร้อยค่ะ
โอเค เราจะเอาทำมาทำอะไรอีกอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ค่ะ มันเป็นขยะทั่วไปแบบนี้ต้องทิ้งถังขยะทั่วไปค่ะขยะทั่วไปอันนี้ขยะเปียกสีเขียวขยะเปียกอันนี้ขยะรีไซเคิล ถังขยะทั่วไป
เพราะมันเขียนอยู่ข้างบนว่าขยะทั่วไป
ใช่
อืม
สามารถนำไปรีไซเคิลได้ ควรทิ้งถังขยะรีไซเคิล
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ ขยะเปียกหมายความว่าอะไร
ความว่าขยะที่มันเปียก
มันไม่ใช่หมายความว่าขยะที่มันเปียกไม่ใช่ว่าขยะที่มันตกน้ำเปียกมันไม่ใช่นะไม่ใช่ขยะในทะเลที่มันเปียกมันไม่ใช่ค่ะขยะเปียกก็เศษอาหารใบไม้ธรรมชาติขยะพวกใบตองอะไรเงี้ยที่ห่ออาหารเลยอย่างเงี้ย
มันไม่เปียกไม่ใช่เหรอนะ
มันเป็นมันชื้นขยะชื้น
บอก
อ๋อ ห้ามก่อไฟ งดประกอบอาหารทุกชนิดที่มีควันและกลิ่นรบกวน
ประกอบอาหาร
ดำ
บริเวณพื้นที่กางเต็นท์นะคะ อ๋อ ตรงนี้เขาให้กางเต็นท์ใช่ไหมคุณพ่อ
ใช่ค่ะแต่พ่อจะให้ลูกเข้าใจมากขึ้นพ่อจะสอนลูกให้เข้าใจด้วยสิ่งนี้
ก็อัน อะไรอ่ะ
เอาล่ะแกะเสร็จแล้ว
ฮ่าฮ่า
ขว้างทิ้ง อย่างนี้ได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ใช่ไม่จริงไม่อยาก
ต้องไปทิ้งขยะ
เก่งมากค่ะ
นี่อยาก
เอาทิ้งขยะ
นี้ มันทิ้งให้ด้วยนะ
เยี่ยมมากเลย ตบมือทุกคน
นี่นะครับก็จะเป็นของเล่นสำหรับเรียนรู้การแยกขยะของเด็กนะครับนี
ก็
่ เอาละโอ้น่ารักมินิมากเลย
เป็นไร ก่อน
ถังขยะที่เราใช้แยกขยะต่างๆนะคะ ในเซ็ตนะคะ แล้วเขาก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยค่ะ เป็น การ์ดอะการ์ดขยะต่างๆ เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกแยกนะคะ โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะเนี่ย
ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับนี่จะเป็นขยะชัดเจนเลย
มันก็จะมี
คู่มือก็จะบอกนะครับว่าขยะชิ้นนี้เป็นอะไรนะครับแล้วก็ควรทิ้งแบบไหน เริ่มจากขยะสีเขียวก่อนนะครับ คือเป็นขยะเปียกนะฮะขยะเปียกเขียวคือขยะถังขยะเปียกนะครับ จากถังขยะสีเขียวนะครับ ขยะเปียกก็มาถึงขยะถังขยะสีเทา
สีเทาก็คือ other grab bag นะคะ
เป็น ขยะ
โอ้ทำไม
ทั่วไปนะครับ ที่
ขยะ
คะ
เราจัดประเภทลงถังอื่นไม่ได้แล้วก็มาทิ้งตรงถังนี้นะ
ทั่วไป
ได้
สีแดงชัดเจนมากคือถังขยะอันตรายนะครับ พวกแบตเตอรี่พวกอะไรอย่างเงี้ยที่มีสารเคมีแบบเนี้ย
มัน ได้เลยมันอันตรายไงอ่ะ
ใช่ มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีมันระเบิดได้ไงลูก
การระเบิด อาจจะระเบิดได้
อาจจะระเบิดได้ นี่ไง ต้องแยกเพื่อไปกำจัดให้ถูกต้อง ก็จะเป็นขยะรีไซเคิลนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินสามารถนำมาแยกขยะเพื่อที่จะทำการรีไซเคิลผลิตเป็นอื่นๆได้เอาไปรีไซเคิลได้ แต่ข้อสังเกตนะ บางแห่งอ่ะอาจจะเป็นถังขยะสีเหลืองก็ได้ นี่ถ่านแบตเตอรี่อย่างนี้ คือขยะอะไรทิ้งถังไหน
แม่ ป้าตาทางนี้มา
ใช่
ป้า
เพราะว่ามันเป็น
มา ขยะอันตราย
เก่งมาก
ถูกทิ้งเลยครับ
ยา
ยาคือขยะ
ต้องทิ้งขยะอันตรายเพราะว่า
ยาคือขยะอะไรคะ
อันตรายเพราะว่าบางครั้งอาจจะมีคนวางยาพิษ
อันตราย แต่มันคือขยะอันตรายถูกแล้ว
แต่มันคืออันตรายอันตรายอันนี้คือขยะอันตราย
ทิ้งสีแดงค่ะ เย
เย้
้ อายามอนหยิบหนึ่งอันค่ะ ลองดูสิ
อะไรเปล่า
กระเป๋า เดี๋ยวดูเฉลย
กระเป๋าทิ้งอันไหนเอ่ย เอ๊ะผิดอันไหนดีนะ
เฮ้ยขยะรีไซเคิล
ฮะ ขยะรีไซเคิลเหรอ
สีบู
แบบประมาณว่านำกลับไปใช้ใหม่ได้ใช่ไหมคะอ้าวขยะจะ
ใช่ค่ะ
blue ค่ะยายมอนทิ้งถัง blue
เอ๊
ตายายไหม
ใช่ไหม
ฮะขอดูหน่อย
มันฝรั่ง
potato
ปเตโต
มันฝรั่ง
โอโต้เป็นขยะอะไร
เอ้ยขยะอะไรนะติ๊กกับ
ทั่วไป
พิษ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ขยะพิษมีคนวางยาพิษ
เอ้ย ผิดแล้ว
ไม่ใช่เลย
kitchen
พิษเช่นเหรอ
ก็คือมันเป็นขยะเปียกไง
นี่เทียบ
มันหมายถึงพวกเศษอาหารนะคะ
อาหาร
เพราะมันมีความชื้นแล้วมันสามารถเน่าสลายย่อยแบบหยิกหยิกหยุยๆเลยเข้าใจไหมคะ
เอาละ เดี๋ยว
ฮะ อันเดียว อะไรขอดูหน่อย
เจตื้อ
ทิชช
ทิชชู
่
่
ทิ้งตรงไหนคะ ถังสีอะไรสีอะไร ถูกต้องมัน
เดี๋ยวนะสีอะไรนะ
สีเทาเพราะมันเป็นขยะทั่วไป
อันนี้เปล่า
ใช่ค่ะใช่
นี่นะ
toilet paper นะคะก็คือเป็นขยะทั่วไป
โอเค
ผักไงลูกมะเขือยาว
ผักอยู่ในรีไซเคิลเพราะว่าสามารถเอามากลับมากินได้เอามากลับมากินได้
อิว
ถ้าเขาจะทิ้งแล้วจะกินยังไงอะลูก
อิว งั้น YaiMai ไปเก็บมากินหน่อยไปหาผักในถังขยะมากินหน่อย ต้องเป็นขยะเปียกนะคะ
ถูกต้อง มาพ่อบ้างพ่อบ้างพ่อยังไม่เล่นเลย
ขยะเปียกเนี่ยบอก
เอาพ่อจะแอบด้วย
toilet
เฮ้ย
เฮ้ยพ่อได้อะไรอ่ะ
อ่างน้ำ
อ่างน้ำ
อ่างน้ำเป็นขยะอะไรเนาะ
ไม่ให้
รีไซเคิลแน่ๆ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ต้องเป็นขยะแบบทั่วไปแน่เลย
เลย
ใช่
รีไซเคิลแม่ว่ารีไซเคิล
ลองดูสิเปิดดูเปิดดู
ของว่า
นี่
อย่าพ่ออย่าแอบ
เฮ้ย
ขยะทั่วไป
ดู
ขยะทั่วไปใช่ไหม
ใช่ไหม
เฉลยขยะทั่วไปจริงๆด้วย
โอ้ย รื้อถังขยะหมดแล้ว
เนี่ยมีเด็กมาลื้อถังขยะหนึ่ง
เด็กเก็บขยะ
เด็กลื้อขยะเอาทิ้ง
เอาเร็วค่ะ
ก็น้องเป็นคน
นี่เริ่ม
แม่บ้างนะคะ Milk box กล่องนมนะคะกล่องนมเป็นขยะ
ไม่ใช่ หยิบหน่อย
รีไซเคิลเปิดให้หน่อยค่ะ
ได้
นี่
แอบ
ไม่ใช่อันตราย
<laughs> ไม่ใช่ค่ะรีไซเคิลค่ะ
ไม่อันตรายเพราะว่ามีคนวางยาพิษ
เฮ้ยวางยาพิษอีก
ไม่ใช่อันนี้มัวแต่วางยาพิษทั้งคลิปเลยเนี่ย
ถ้าเราแยกขยะดีๆนะเช่นเป็นพวกขวดน้ำอะไรเราแยกดีๆนะคนเก็บขยะเขาก็จะมาแยกขยะพวกนี้เอาไปขายต่อได้เอาไปนำรีไซเคิลได้นะ
แต่ถ้าเราวางแบบเลียดลาดเลียดลาดอย่างเงี้ย
ก็จะมีคนวางยาพิษ
เอ้ยเอ้ย ก็จะแบบว่าสมมตินะว่าอันนี้มันเป็นขยะนะมันก็จะหล่นนะถ้าเราทำอย่างนี้แล้วหลังจากนั้นขยะมันก็จะปนอีกทางนึงแล้วคนเก็บขยะเขาก็จะไม่รู้ว่าขยะนี่คืออันไหนนะขยะนี่คืออันไหนนะ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
<laughs> อันนี้ค่ะโอเค
เอาล่ะเอาไป
ขอเอาขยะพวกนี้กลับบ้านไปปะ
ได้สิเป็นของเล่นที่น่ารักแม่ชอบมากเลยนะคะมีประโยชน์สำหรับเด็กแล้วก็สีสันสดใสแล้วเราสามารถเก็บไว้เล่นซ้ำได้นะ
ไม่ใช่
และผู้ใหญ่ก็สามารถรีเช็คตัวเองได้นะครับ
โดนแล้ว
ใช่เพราะบางทียังแบบเฮ้ยผิดหรือถูกเนี่ย
ว่า เฮ้ย อันนี้มันแบบ อ๋อมันกลายเป็นขยะทั่วไปนี่เป็นขยะรีไซเคิลเราก็เลยรู้
นี่โยนโยน
โอ้
ก็ไม่นึกเลยว่ากระเป๋าที่เราใช้อยู่เนี่ยเอาไปรีไซเคิลได้นะครับอันนี้ความรู้เหมือนกันความรู้ใหม่เลยเล่นสนุกมากเลยนะครับเราได้ความรู้ด้วยถ้าใครอยากจะเล่นของเล่นแบบนี้นะหาซื้อได้ที่ร้าน
โยน วิ่งอยาก
B2S นะครับ
ได้หมวกพ่อหม่วกนี้ต้องไว้ไหนอ่ะ
นี ผู้ใหญ่ก็เล่นกับลูกได้นะครับได้สอนลูกด้วยหมวกนี้เหรอ
หมวกนี้ไว้ไหนอ่ะ ได้ค่ะ
อันนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะ
อ๋อหมวกนี้ไว้ใน
ขอต้องไปเปิดดูก่อน
ไว้หมวกนี้ไว้ในขยะรีไซเคิลเพราะว่ามันสามารถใช้กลับมาได้
ใช่จริงๆด้วย
เย้ โอ้โหนี่มีเริ่มมีความเข้าใจแล้ว โอเคค่ะ
เอาล่ะ บ๊ายบายนะครับ
แล้วลูกอะลูกลงทางไหนอะ
ทิ้งได้ไงอ่ะ
ขยะเปียก
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> อะไร
มันน่ะมันต้องลงในถังขยะสีแดงเพราะว่ามันน่ะมีอันตรายสูงมากเพราะว่าการร้องไห้ของมันทำให้
<laughs> มลพิษ
ไม่ใช่จะทำให้แก้วหูแตกมันก็เลยต้อง
<laughs> ลงถังขยะ
เข้าไปอยู่ในถังขยะแดง
เอาไป
แล้วพ่อ
ก่อนนะขยะรีไซเคิล
มันรีไซเคิลได้
เพราะว่าพ่อสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นำกลับมาใช้ใหม่ยังไงรู้ไหมแม่สาธิตให้ดูแบท ไปรับของหน่อยมีของมาส่งอันนี้คือใช้ครั้งที่หนึ่งแล้วเราสามารถนำกลับมาใช้ซ้ำรับของเสร็จหรือยังไปล้างขี้ลูก
คลิปได้แล้วไป
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบายกลับบ้านก่อนนะ